โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมา หาเนื้อกันนะครับให้ มีพอสำหรับตุ๋น มันเรียกว่าไทโกยากิหรือเปล่านะเนี่ยหรือเปล่านะ คือเรื่องเนื้อเนี่ยนะครับโอ้โหเยอะมากในเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้ถึงแปดสิบเลยนะครับต่อวันหนึ่งนะครับ ซึ่งแปดสิบเนี่ยมันเยอะไปหรอโอ้เยอะครับเยอะมาก อย่างถ้าเราคำนวณไว้นะครับ โอเคนะครับป๊อปคอร์นก็น่าจะใช้เยอะนะครับเท่ากันกับแครอทเลยนะครับ แครอทใส่ไม่ใส่ผมคิดว่าคะแนนก็ ก็จะเพิ่มแต่ว่า มันก็ยังไม่เท่ากับเนี่ยป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นเนี่ยเยอะอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีรถ เอ ที วี น่าจะหาได้ง่ายง่ายที่สุดแล้ววันนี้เราจะมางมกันในเรื่องหาเนื้อนั่นเองนะครับ เอ้ยตอนนี้คุณเป็น วี ไอ พี นี่หว่าใช้ วี ไอ พี ของคุณนี่คุ้มสิ วี ไอ พี มันแค่ยี่สิบสองบาทเท่านั้นเองผมเติมมานะ เออ เราต้องสร้าง ที่เก็บของชั่วคราว โอเคกาย เฮ้ยมันมันจี้กันเกินไปเว้ย จี้กันเกินไป ให้ตุ๊กตา เผื่อพรุ่งนี้มันอาจจะรีเซ็ตนะอันนี้ผมชั่วคราวเองไม่นานหรอกครับโอเค หลังจากนี้ก็ หลังจากได้เนื้อมาแล้วกันนะครับก็จะเอามาใส่ที่นี่เลย ไม่รู้ว่าทุกคนไป ดูมาหรือยังนะครับรู้สึกว่ามันทำบั๊กได้เว้ยตามโขดหินนะครับ นี้ก็คือง่ายๆเลย ก็ไม่เน้นซอมบี้วันนี้ ถึงแม้บอกว่าไม่เน้นไม่เน้นซอมบี้ครับแต่ว่าถ้ามีกล่อง ที่มีเทอร์ไมอะไรอยู่พวกนี้อ่ะผมก็ไม่ปล่อยไว้แล้วครับ หนึ่ง สอง โอเค คนละสอง บินเลย เตรียมบิน ฟันคนละสองก็โอเค มันหนีไม่รอดแล้วครับ หายเป็นแถบเลย ไม่น่าจะมีกวางเหลือแล้วนะ มันมีแค่นี้นะครับ ผมเล่นไปสักพักหนึ่งเว้ย ผมก็รู้สึกว่า เออ รู้สึกว่ามันยังช้าไปหรือเปล่านะ เรายังหาที่ฟาร์มเนื้อที่มันเร็วๆได้ ได้กว่านี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็คือสองสถานที่นี้นะครับ ผมลองแล้วก็ ยังรู้สึกว่ายังไม่เร็ว ยังไม่เร็วมากนะครับ เออ หรือว่า หรือว่าจะอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะ สองสถานที่นี้ก็ได้ สองสถานที่นี้ดูว่าจะได้เยอะไหมนะครับ ก็ ลองลองดูแล้วนะครับ เป็นไงเหรอ ก็ ยังครับ ยังไม่เท่า เรียกว่ายังไม่เท่าเลยนะครับ <coughs> ผมเจอโขดหินที่มันดูน่าสนใจอีกนะครับ นั่นก็คือโขดหินนี้เว้ย ฮะ อ้าว ตัวนี้ก็ทำบั๊กได้สินะ บั๊กมอเตอร์ไซค์ง่ายเลย อย่า อย่าหาทำนะครับ อย่าเอามาไว้แบบนี้นะ อันนี้อันตรายมากนะครับ อย่าเอามาไว้แบบนี้ คือถ้าสมมุติว่า สถานที่มันเกิดรีเซ็ตขึ้นมาแล้วก็ ของพวกนี้หายหมดเลยนะครับ มันหายากมากนะ เนื้อหนึ่งร้อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ มัน ต้องระวังนะครับ อันนี้ใส่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ใช่เลยขออาสาสมัครหน่อย <laughs> เฮ้ย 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 เราต้องเอาเอาออกห่างๆไปหน่อย ถ้าถ้าแบบนี้มันรู้สึกว่ามันน่าจะเดินมาหาเราได้ แค่นั้นแหละ ถ้าทีละตัวไหวไหมเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ แตกไหม มันมันจะทำยังไงวะเนี่ย มันไม่มีวิธีตีมันเลยฮะ แล้วมันจะตีมันยังไงอะเอานี่ตีเนี่ย อ๋อถ้าอันนี้ตีมันก็สวนมาได้ครับ โอเคมันสวนไม่ได้แล้ว โอเคตัวนี้ก็ได้ ผมน่าจะลองขยับรถมากกว่านี้อีกนะ ลองขยับรถ โอ้ อันนี้ก็ได้ โอ้ อันนี้ก็ถึงครับ อันนี้ก็ได้ โอ้ เย่ เย่โบ เฮ้ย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  นี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ตายหมดแมปแน่ คือโขดหินพวกนี้ไม่ได้หายากนะครับ โขดหินแบบนี้ ที่มันเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ไม่ได้หายากเลย ฉันขออาสาสมัคร คนใหม่แล้วกัน บอทมันล่อมาให้ครับ ความจริงก็อยากจะดูเหมือนกันว่าถ้ามันมาทีละเยอะเนี่ยมันจะเป็นยังไง คือถ้ามาทีละตัวก็ก็ไหวอยู่นะ แต่ว่านี้มันมันเยอะเกินไปครับเมื่อกี้ อ๋อเราขยับมามาได้ไกลอยู่นะ ได้ไกลอยู่ จนมัน มันตีไม่ถึงเลยก็มี แต่ว่าต้องแลกมากับว่าต้องให้มันตีอยู่ตรงหน้าหน้าสักเล็กน้อย ก็คงต้องเปลี่ยนชุดแหละครับ จากชุดธรรมดาตอนที่รอมาอะไรพวกนี้ ต้อง เพราะว่าต้องรับแรงกระแทกไงครับ จากพวกนี้ ที่มันตีอ่ะ ไม่งั้นชุดพังแบบง่ายๆเลย ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีปรับใช้มันจะปรับใช้ยังไง ให้มันดูคุ้มๆอ่ะ เราลองลอง ลองอาวุธที่ damage ใกล้เคียงกับหอกดู อันนี้ก็สิบห้านะครับ หอกก็สิบเอ็ด อะไรพวกนี้สิบสี่ ช้าเกินไป แต่ว่าถ้าเป็นคบเพลิงก็น่าจะดีอยู่นะ สรุป สรุปมันเป็นยังไงกัน โอ้ เฮ้ย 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 มันมี มา ถ้ามีคบเพลิงมันก็ตีไม่ถึงนะครับ โอเค งั้นคุณก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูว่า เออ คุณจะใช้ยังไงกับบั๊กนี้จะเอายังไงนะครับ เออ ก็ลองทำกันได้นะครับ เอาน้ำมันออกแล้วก็ลอง ลองดูได้ ผมแนะนำว่าอย่าเป็นรถแบบนี้ ให้มันเป็นรถแบบที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมหน่อยอ่ะ เรามาดู skin รถดีกว่าครับ ว่า skin skin ไหนเหมาะ อันนี้ไม่เหมาะนะ เอ้ย นี่นี่แบบนี้ เนี่ย แบบ แบบนี้มันน่าจะเหมาะนะ เพราะว่ามันดูใหญ่ดีอ่ะ ซอมบี้อาจจะตีไม่ถึง เอ้ย อันนี้ก็โอเคอยู่ โอเค โอเค อันนี้ก็ ก็น่าจะได้เหมือนกัน อันนี้เป็น เป็นโครงรถที่มันล้อมันยาวๆหน่อย เออ เฮ้ย เราลองไปทำที่ สถานีตำรวจดีไหมเนี่ย อันเนี้ย ลองดู เนี่ย แบบนี้ครับ เนี่ย มันเป็นแบบนี้เลย เออ ถ้าเป็นแบบนี้ เออ ถ้าเป็นแบบสามล้อแบบนี้ โอเค <laughs> คือมัน มันน่าจะ มัน มันน่าจะมีระยะห่าง อืม มันน่าจะใหญ่กว่าเพื่อนมั้งเนี่ย พายุหิมะ เฮ้ย มันมันใหญ่กว่าเพื่อนจริงเหรอ งั้นก็คงจะ <laughs> ไม่เคยลองไป ขึ้นรถเลยบรฮะ โอ้ย เฮ้ย คือคือศพเจ้าอ้วนพวกนั้นหายแล้วเหรอ แป๊บเดียวเนี่ยนะ หายแล้วครับ โอ้โห กล่องกล่องศพพวกนี้ไว้ใจไม่ได้เลยสินะไอ้พวกพวกนี้ โอเค งานนี้คือผมไม่ได้เสียอะไรไปมากหรอกครับ วันนี้ก็อยากจะลองเหมือนกันว่าถ้าเรา เออเอาเอากล่องศพใส่ใส่พวกข้าวของอะไรไว้พวกนี้อ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ลองลองเอาข้าวของพวกมีดอะไรใส่ดูนะครับ เฮ้ย รู้สึกว่าศพหายเลยฮะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะได้แบบ ความรู้ไปเยอะพอสมควร เฮ้ย มันมันราคาแพงนะเนี่ย บทเรียนบางบทเรียนก็ทำน้ำตาผมร่วงเลย อืม เอาละวันนี้เราก็จะมาใช้ ออโต้ คลิกเกอร์ กันนะครับ อ่า ออโต้ คลิกเกอร์ ก็มีเนี่ย มันจะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถ ไปค้นดูได้นะครับ ใน Play Store มันมีอยู่ สิ่งที่น่ากลัวก็คือเนี่ยจะตายนี่แหละครับ จะตายเพราะไม่ได้กินอาหารอะไรพวกนี้ อ่า ผมจะเพิ่มปุ่มไปที่ อ่ะ ปุ่มที่หนึ่งเลย กด กดคลิกไปที่ตรงนี้ กด กดรัวๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มไปอีกว่า อ่า คลิกตรงนี้ โอเค รัวๆ แล้วก็ เอ่อ มันจะค้างไหมอ่ะ โอ้ อันนี้ต้อง ต้องคลิกไปหาตัวนี้สองที มันก็ยังช้าอยู่ดีนะ มันมีปรับด้วย เอาสัก เอาสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิล โอเค หนึ่ง หนึ่งร้อยมิลมันไปครับ อันนี้เป็น เป็นสามร้อยเลยก็ว่าได้อะ เย้ อ่ะ ปรับให้เป็นหนึ่งร้อยหมดเลยแล้วกัน มันไม่ ไม่น่าทันนะเนี่ย พวกนี้ไม่น่าทัน ถาม ถามว่ามัน มัน มันโกงไหมเหรอ มัน ไม่ ผมว่ามันไม่ได้โกงขนาดนั้น โอเค ปรับมาตรงนี้ โอเค ทำงานแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูไอ้สิบวินี่ลองดูสิบวินี่ ลองลองดูครับ แล้วก็ดูไอ้ สิบสองเนี่ย ลองดู หลังจากนี้ผมก็ไปทำอะไรสักเล็กๆน้อยๆเนี่ย ปึ้งเรียบร้อย มันเติมให้อัตโนมัติเลย <laughs> คล้ายๆกับ copper อะ ถามว่ามันไม่น่าโกงนะ โอเค อันนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ปั๊มนะครับ พอมันไปหมดจนจนสุดแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันก็ไปต่อไม่ได้แค่นั้นเองครับ โอเค คงจะไม่จบง่ายๆหรอกครับ เอ่อ งั้นคลิปนี้แล้วก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับเผื่อที่ ทุกคนอยากจะเอามาลองใช้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ